ทองคำของใกล้ตัวที่เราเห็นกันบ่อยๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะใส่เป็นเครื่องประดับหรือว่าเก็บไว้ลงทุน
ใช่ค่ะ คุ้นเคยกันดี
แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ ไอโลหะสีเหลืองๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่
นั่นสิคะ
แล้วอะไรที่ทำให้มันแบบมีค่ามีราคาสูงจัง วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันครับ จากข้อมูลที่พอหามาได้เกี่ยวกับที่มากับมูลค่าของมัน
น่าสนใจมากเลยค่ะ
เอาละครับ มาลองดูกันเลย
ค่ะ คือเรื่องทองคำเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องโลหะสวยๆ บนโลกนะคะ แต่มันโยงไปถึงแบบประวัติศาสตร์ของจักรวาลเลย
โห จักรวาลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การเกิดของโลกเราด้วย ทำให้มุมมองที่เรามีต่อทองคำนี้เปลี่ยนไปได้เลยนะคะ
แค่เกริ่นก็น่าตื่นเต้นแล้วครับ งั้นเริ่มตรงที่มามันก่อนเลย ข้อมูลบอกว่า ทองคำเนี่ยไม่ได้เกิดบนโลก
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เกิดบนโลกตั้งแต่แรก
อ้าวจริงเหรอครับ
ค่ะ มันมาจากเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงมากๆ ในอวกาศนู้นเลย
อวกาศยังไงครับ
ก็อย่างเช่นตอนที่ดาวนิวตรอนมันชนกันตุ้ม หรือว่าตอนที่ดาวยักษ์ใหญ่ระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวานะคะ
โหยฟังดูอย่างกับในหนังเลยนะครับเนี่ย
แต่มันคือเรื่องจริงทางดาราศาสตร์เลยนะคะ คือกระบวนการพวกนั้นต้องใช้พลังงานแบบมหาศาลจริง ๆ ซึ่งบนโลกเราไม่มีพลังงานขนาดนั้นพอจะสร้างธาตุหนักๆ อย่างทองคำได้
อ๋อ ครับครับ
แล้วทีนี้เศษซากจากการระเบิดพวกนั้นนะคะ รวมถึงทองคำด้วย มันก็ลอยๆ อยู่ในอวกาศ
ลอยไปเรื่อย
ใช่ค่ะ จนกระทั่งหลายพันล้านปีก่อนนู้นนู้นตอนโลกกำลังก่อตัว ก็มีอุกกาบาตที่มีทองคำปนอยู่ พุ่งเข้ามาชนโลก
หมายความว่าสร้อยทอง แหวนทองที่เราใส่กัน หรือทองแท่งที่เก็บไว้เนี่ย อาจจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวที่ระเบิด หรือลอยในอวกาศมาก่อนเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คิดดูสิค่ะ เดินทางมาไกลมาก
โห แค่คิดก็รู้สึกไม่ธรรมดาแล้ว แล้วการที่มันมาจากข้างนอกโลกแบบนี้ก็คือ มันเลยหายากบนโลกมากๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะต้นกำเนิดมันซับซ้อนมาจากอวกาศอีก ทองคำบนเปลือกโลกเราเลยมีจำกัดมากๆ
ไม่ได้มีอยู่ทั่วไป
ไม่ใช่ค่ะ แหล่งใหญ่ ๆ ที่เราขุดเจอกันทุกวันนี้ก็จะอยู่แค่บางที่อย่างเช่นจีน รัสเซีย ออสเตรเลีย แคนาดา อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันสะท้อนเลยว่าธรรมชาติของมันคือหายากจริง
เข้าใจเรื่องที่มากับความหายากแล้วครับ ทีนี้นอกจากหายากแล้วเนี่ย ตัวมันเองทองคำเองมีอะไรพิเศษอีกครับ ที่ทำให้คนเราแบบให้ค่ามันมาตลอดเลย
ๆ โอ้ มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือมันทนมากๆ
ทนทาน
ใช่ค่ะ ทนสุดๆ คือมันแทบจะไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับอะไรเลย ไม่ขึ้นสนิม ไม่หมอง ไม่ผุ ไม่กร่อนไปตามเวลา ของที่ทำจากทองคำตั้งแต่สมัยโบราณมากๆ ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีสภาพเดิมๆเลย
อ๋อ ครับครับนึกภาพออกเลย
มันเลยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงของที่คงอยู่ตลอดไป
แล้วเรื่องความสวยงามนี่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ สีเหลืองเหลืองทองทองวาววาวของมันนี่มันสวยจริง
แน่นอนค่ะ สวยสะดุดตามาก
ๆ มันดูดึงดูดนะ เลยถูกเอาไปทำเครื่องประดับของใช้ของกษัตริย์ คนใหญ่คนโต แสดงถึงความรวยความมีอำนาจมาเป็นพันๆปีแล้ว
ใช่เลยค่ะ พอสวยแล้วก็หายากด้วย คนก็เลยต้องการ เพราะคนต้องการมันก็มีมูลค่าขึ้นมา
ครับ
แต่มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการยอมรับ
การยอมรับ
ค่ะ คือคนทั่วโลกยอมรับมันไม่ใช่แค่บางประเทศหรือบางวัฒนธรรมนะ แต่มันเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าใช้เก็บมูลค่าได้ ใช้เป็นสินทรัพย์ได้
อ๋อ เหมือนเป็นความเชื่อมั่นร่วมกันของคนทั้งโลกเลยที่ส่งต่อๆกันมา
ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ คุณสมบัติทั้งหมดที่ว่ามาทั้งหายากมากๆ เพราะมาจากอวกาศ ทนทานสุดๆ สวยงามจับใจ แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับสากลเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
มันหล่อหลอมให้ทองคำกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven นะคะ
สินทรัพย์ปลอดภัย
ค่ะ เวลาเศรษฐกิจไม่ดี การเมืองวุ่นวาย คนมักจะหันมาซื้อทองเก็บไว้ เพราะเชื่อว่ามูลค่ามันจะไม่หายไปไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นที่พักเงินในยามไม่แน่นอน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่สวยหรือเก็บมูลค่าได้อย่างเดียวนะครับ ผมเห็นว่าในอุตสาหกรรมก็ยังใช้ทองคำอยู่เลย
ใช่ค่ะ เพราะคุณสมบัติเฉพาะตัวของมัน
อย่างเรื่องนำไฟฟ้าได้ดีเยี่ยม แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยาเลย เอาไปใช้ในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ในวงการหมอฟันก็ยังใช้ทองอยู่เลยนะครับ
นั่นยิ่งตอกย้ำเลยค่ะว่าที่มันมีค่าเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะคนเชื่อ หรือเพราะสวยอย่างเดียว แต่คุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีที่ไม่เหมือนใครของมัน ก็ทำให้มันมีประโยชน์ใช้งานได้จริงด้วย
สรุปก็คือ โอ้โห การเดินทางจากอวกาศนู่นมาถึงใต้ดินโลกเรา แล้วก็คุณสมบัติที่มันทนมันสวย แล้วก็การที่คนทั้งโลกยอมรับมัน
ค่ะ ทั้งหมดรวมกัน
ปัจจัยทั้งหมดนี้เองสินะครับ ที่ทำให้ทองคำมันสำคัญแล้วก็มีค่าสูงมาตลอด เป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะพูดได้ว่า คุณค่าของทองคำเนี่ยมันมาจากความหายากมาก ๆ ที่มาจากนอกโลก ความทนทานที่ไม่เสื่อมสลาย ความสวยที่ใคร ๆ ก็ชอบ แล้วก็ความไว้วางใจที่คนทั่วโลกมีให้ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ซึ่งพอเรารู้ทั้งหมดนี้แล้ว มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อสำหรับอนาคตเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
ก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าทองคำบนโลกเราเนี่ยมันมีจำกัดนะ มาจากอวกาศด้วย แล้วถ้าในอนาคตเทคโนโลยีเราก้าวหน้ามากๆ จนไปสำรวจอวกาศได้ไกลขึ้น ไปทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อยได้ หรือว่าค้นพบวิธีสร้างทองคำขึ้นมาเองได้เยอะๆล่ะคะ
โห นั่นสิครับ
อะไรจะเกิดขึ้นกับมุมมองหรือมูลค่าที่เราเคยให้กับทองคำมันจะยังเหมือนเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนไปเลย
น่าคิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ลองขบคิดกันดูต่อไปค่ะ